แทคภรัญยูเดือดปรี๊ดโพสต์ซัดสาวติดโควิดสนั่นไอจีจากกรณีที่หญิงวัย 21 ปีซึ่งอยู่ในกลุ่มที่รอผลอย่างเป็นทางการและเบื้องต้นตรวจพบเชื้อโควิดแล้วนั้นระบุได้เดินทางไปเที่ยวโรงแรม 1G1 ที่ท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาพร้อมเพื่อนสนิท1คนซึ่งวันที่ 28 ได้เดินทางมาจากพม่าเข้าช่องทางธรรมชาติแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งมีรถจักรยานยนต์มารับโดยซ้อน 3 ขณะนั้นเริ่มมีไอเจ็บคอเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในแม่สายประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนเรียกแกร็บไปสนามบินและเดินทางเข้ากรุงเทพลงที่สนามบินดอนเมืองและนั่งแท็กซี่ไปคอนโดย่านอุดมสุขส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันเดินทางต่อไปพิษณุโลกโดยเครื่องบินโดยสารและไปที่จังหวัดพิจิตรซึ่งวันที่ 29 เพราะว่าหญิงวัย 21 ไปคลินิกย่านอุดมสุขก่อนที่คลินิกจะแนะนำให้ไปโรงพยาบาลจึงเดินทางไปโดยรถยนต์ส่วนตัวกับแฟนเพื่อไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางนาผลเบื้องต้นพบเชื้อโควิดซึ่งล่าสุดแทคภรัญยูถึงกับเดือดปรี๊ดสนั่นไอจีโพสต์ภาพไทม์ไลน์สาวติดโควิดพร้อมระบุข้อความบอกเลยครับว่าตัวจุดๆขึ้นบ้านงานงอกแล้วด่านแตกจนได้อยากเห็นหน้าพวกนั้นจริงๆเวลาออกข่าวขออย่างเดียวอย่าเบลอหน้าแฮชแท็กปิดอีกนี่จบละพูดเลยแฮชแท็กความรับผิดชอบอยู่ที่ไหนทำเอาชาวเน็ตเดือดตามๆกันเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำไอจีกันเลยทีเดียวละค่ะ